ค่ะอ่ะกับกับสิ่งที่ประเด็นล่าสุดที่เกิดขึ้นอะอยากพูดอะไรไหม
ครับ จริง ๆ ก็อยากจะพูด อยากจะขยายความใน ในเรื่องที่ได้มีการแบบเอ่ยชื่อบุคคลที่ สาม ผิด ก็คือผู้ใหญ่ แต่ผมก็ได้มีโอกาสทักไปหาข้อความรวมถึงผู้ใหญ่ท่านก็ได้แบบรับความเมตตากลับมา โดยการแบบไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะได้เข้าไปหาแล้วก็ไปขอโทษด้วยครับ ส่วนเรื่องของการที่ผมได้เอ่ยไว้ในช่วงที่ ที่ผ่านมาคือเรื่องของคลิปที่บอกว่ามีการปรึกษาผู้ใหญ่ จริง ๆ ไม่ใช่การปรึกษาที่จะต้องแบบดูแลเรื่องของสำนวนคดีอะไรต่างๆ เพราะว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆครับ แต่เป็นการปรึกษาเรื่องของการที่มีคนเอารูปไปโพสต์หรือว่าสำนักเพจต่างๆที่แบบใช้รูปผมและพาดพิงหัวข่าวให้ผมแบบเสียหายในระหว่างทางที่ผมทำงาน ผมต้องทำยังไง เพราะว่าในเมื่อผมไม่ได้เกี่ยวข้องจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากจะมีรูปภาพออกไปให้ผมรู้สึกอ่า fail กับการทำงานต่างๆ เพราะผมแบบผมรู้ว่าการเขียนข่าวทุกวันนี้เนี่ยมันมันมันก็เป็นมีมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีสำหรับผมมาก เพราะถ้าเกิดว่าเขียนข่าวแล้วผมรู้สึกดี ผมเข้าไปอ่านผมก็รู้สึกดีใจที่มีคนคอมเมนต์และชื่นชม แต่ถ้าเป็นข่าวไหนที่ผมรู้สึกว่าระหว่างทางผมเสียหายผมก็พอไปอ่านแล้วเจอคนที่มาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยโดนแน่นอนเบิ้ลไม่รอดแน่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เราทำให้เรา fail ไปด้วย
ตอนนั้นเราตกใจไหมว่าเออเราอาจจะใช้คำผิดไปตอนที่เราให้
ตกใจมากครับ
มันเลยเป็นประเด็นขึ้น
สัมภาษณ์
ก็ตกใจในในตอนที่เห็นข่าวว่าแบบอ่าทางผู้ใหญ่โพสต์ชี้แจงกลับมาว่าไม่เกี่ยวข้องกับผมผมก็ตกใจ เพราะว่าเราเองก็ก็ผิดจริงที่ที่
คือเบิ้ลทักไปหาท่านเองเลยเหรอ
ใช่ครับ ก็ได้ทักหาคุณอ่าผู้ใหญ่ไว้ครับ แล้วท่านก็แบบติดต่อให้
แล้วท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ตอนนี้ยังเครียดอยู่ไหมหรือยังไง
ก็เครียดครับ เพราะว่าผมเป็นคนแบบยังไงครับบ้านๆแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบร้อยเรียงเตรียมคำพูดอะไรดีมากในการสัมภาษณ์ข่าวอันนี้ผมต้องยอมรับตัวเองด้วยครับผมยังมีวุฒิภาวะในการสัมภาษณ์ข่าวที่น้อยมาก
มีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหมพอพอประเด็น
ถือ
มีผลกระทบไหมมีแน่นอนครับ
นี้เกิด
ก็ถึงเราจะไม่เกี่ยวจริงๆ แต่ในในข่าวพาดพิงแล้วก็มีเอ่อข้อความที่เกี่ยวข้องยังไงผมก็ต้องมีการถามมาจากผู้ใหญ่ที่ทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆ หรือว่าละครอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานใช่ไหมเบิ้ลที่มีผลกระทบกับข่าวที่ออกไปอะไรเงี้ย
มีครับมีมีการถามถามไถ่ในเรื่องของความเป็นจริงว่าเป็นยังไงแต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบถึงขั้นแบบไม่ได้ทำงานต่อ
อืมตอน
แล้วในวันนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้าง
เออสบายใจเบิ้ลโอเคขึ้นบ้างไหม
มันสองสาม วันแรกมันก็ fail ๆครับมันก็เครียดๆเพราะว่าเราเราถ่ายละครเราก็ไม่ค่อยมีสมาธิเพราะว่าก็เข้าใจเวลาเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของคนที่ไม่เข้าใจเราเขาก็จะแบบบางคนก็ถึงขั้นสาปแช่งว่ายังไงก็ต้องต้องโดนต้องเป็นเกี่ยวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เราจะมีการดำเนินการกับคอมเมนต์เหล่านั้นยังไงบ้าง
อืม
ผมคงตามอ่าเก็บ <chuckles> ไม่หมดเพราะแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบแบบไปตามล้างแค้นหรือว่าแบบไปมีเรื่องมีราวกับใครด้วยไม่อยากจะมีแบบข่าว drama อะไรแบบนั้นอยากให้ทุกคนเสพติดผลงานของการร้องเพลงการเล่นละครหรือว่า comedy ในรายการต่างๆมากกว่า
แสดงว่าถ้าเขาติดต่อมาเราก็พร้อมให้ความร่วมมือ
ให้ความร่วมมือทุกอย่าง
เข็ดเลยไหมคะเรื่องแบบว่าลงทุนอะไรอย่างงี้ไม่เอาแล้วเลย
ก็เข็ดครับจริงๆก็ทำงานที่เราแบบถนัดแล้วก็ถึงรายได้จะน้อยก็มันก็ยังมีความสุขและภาคภูมิใจมากกว่า
แอบจริงๆแอบเสียดายไหมเงินหลักแสนที่มัน หายไป
ไม่
เป็นบทเรียน
บทเรียนครับ
แล้วเราเสียดายไหมที่เขาขึ้นโปสเตอร์เราผิดกับพี่ก้อง
ของประเด็นที่เป็นเบิ้ลห้วยไร่ครับ
เออ
ก็
หลายงานเลยเหรอ
ภูมิใจครับเพราะว่าอย่างน้อยพี่เขาก็ได้ใช้แบบ นามสกุลที่เขามีอยู่มาให้น้องทำมาหากินครับก็ดีใจเหมือนกับถ้าเป็นตลกก็วงเชิญยิ้มอย่างเงี้ยถ้าเราได้ใช้นามสกุลเราก็รู้สึกว่าเราเป็นตลกที่มีชื่อเสียง
อืมอืม
ผมก็ได้ใช้นามสกุลห้วยไร่
อืม
ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมากขึ้น
แล้วเงินแล้วเงินมันเข้าบัญชีใคร
แต่ว่ามันเคยเคยแบบว่า
อะไรนะ
เงินมันเข้าบัญชีใคร
เข้าบัญชีผมครับ
โอเค
ได้ถามเพิ่มเติมไหม
แต่มันเคยจ้างจ้างผิดกันจริงๆไหมแบบว่า
เคยขึ้นป้ายผิดจริงๆครับตอนที่เป็นแบบ ผมกับพี่ก้องเล่นคนละวัน
เออ
แล้วเขาก็สลับชื่อผมกับพี่ก้องและรูปภาพแล้วเป็นเบิ้ลผมคือชื่อผมข้างบนแต่เป็นชื่อก้องห้วยไร่
อ่า
ภาพพี่ก้องข้างล่างแต่เป็นภาพเบิ้ลปทุมราชอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจ้างถูกคนเนาะไม่
อืม
จ้างถูกคนครับ
แบบไม่ได้จ้าง
ตอนไปก็คนแต่คนอาจจะงงว่าตกลงกูมาวันไหนกันแน่อะไรเงี้ย
ก็คือ
เออมัน
แฟนๆเรางงไหมแบบเอาวันนี้เป็นชื่อนี้แต่เป็นอีกคนหนึ่งหรืออะไรเงี้ย
ก็มีทักมาถามก่อนครับแล้วเราก็ชี้แจงลง
เออ
Facebook ว่าเออผมไปเล่นวันนี้นะครับเพียงแต่ว่าป้ายขึ้นผิดอะไรเงี้ย
มันมีมันมีแบบว่าเยอะไหมครับกับที่แบบว่าคนขึ้นป้ายผิดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอันนั้นครั้งนั้นครั้งล่าสุดเลย
เออ เรียกผิดอะไรเงี้ย หรือหรือหรือเท่าที่เราโพสต์
ก็ผมว่าตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นนะครับยิ่งยิ่งเรายิ่งเล่นมากเท่าไหร่เขาก็เริ่มแบบเหมือนเขาเริ่มชินกับการเรียกชื่อว่าเบิ้ลห้วยไร่ไปแล้ว
อ๋อ เออ
เออ
อย่างงี้ก็ต้องเป็นแบบแพ็กงานคู่วันเดียวกันไปเลยเปล่า
งานคู่ก็เยอะอยู่นะช่วงนี้
งานคู่เยอะเยอะมากครับ
เยอะเยอะ
เออ
ก็ตอนนี้ก็น่าจะมีถึงสิ้นปีก็ประมาณ สิบยี่สิบ คิว
อืมเพราะอย่างหลายคนเข้าใจผิดว่าเราถ่ายรูปคู่กับพี่ก้องมันแทบจะถึงเนื้อถึงตัวถึงหูกันแล้วว่า
จริงเป็นเป็นคนสนิทสนิทกันมากครับคู่จิ้นที่แบบแฟนคลับไม่ได้ลุ้นให้รักกันฮะลุ้นให้ทะเลาะกัน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ด่ากันทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเพราะหลายคนเชียร์ให้รักกันแต่ว่าเขาพี่ก้องเขามีภรรยาแล้วภรรยาเขามียังไงบ้าง
อ๋อก็ผมก็ไปหาเขาเวลาที่เมียเขาไม่อยู่
เฮ้ย
ก็ไปไปเมาอะไรด้วยกันบ้างอะไรเงี้ย
เออ
มันก็จะอาจจะมีเผลอใจบ้างใน
แล้วเบล
เปิดใจบ้างนิดหน่อย
บางครั้งแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบไปตอบเขามากเท่าไหร่
เออ
ตัวเบลมีเชียร์ไหม
เคมีเค
อะไรครับ
ตัวแฟนเขาอ่ะ
ที่เบลครับ
เออมีเชียร์ไหมแบบว่า
เดี๋ยวว่าไงบ้าง
ก็มีเคืองบ้างครับเวลาที่ผมเข้าไปใกล้มากเกินไป
อ๋อไม่ได้เชียร์ใช่ไหม
ไม่ได้เชียร์หรอ
ครับ
ไม่ได้แบบว่าแซวอย่าง
ไม่ได้เชียร์ไม่เชียร์
อืม
อะไรอย่างก้องเขามีหึงแล้วมาเพราะเราไปสนิทกับเต้าหยองด้วย หลอกล่อเขาไปเล่น
โอ้โห
เอ็ม วี เนี่ย
นี่กะจะเอาให้ตายเลย <laughs> จริงๆแล้วมันก็เป็นการเล่นๆครับผมเป็นคนขี้เล่นครับหยอกพี่ก้องน้องหยองก็เป็นหน้าที่ของการรับบทบาทในการเล่น
ยังไงครับยังไงครับ
เอ็ม วี พอมันเล่น เอ็ม วี เสร็จมันอินก็เลยกลับไปหยอกน้องต่ออะไรเงี้ย
เออ
แต่เราหยอกมันไม่ได้แบบว่ามันถึงนี้ถึงตัวถึง
เราเป็นคนถึงเนื้อถึง
จริงครับ
ใช่
ตัว
ถึงทุกอย่างอ่ะ
เป็นคนถึงเนื้อถึงตัวเป็นคนถึงเนื้อถึงตัว
เออ แล้วพอคนอินมาคนถามมากๆว่าสรุปแล้วคือยังไงอะไรยังไงเราอยากตอบเขายังไง
ยังไง
โอ้ผมก็ยิ่งยิ่งคนบอกว่าผมเฮ้ยเบิ้ลเป็นหรือเปล่าผมก็ยิ่งเล่นเล่นต่อแล้วผมไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธผมเล่นต่อเนี่ย
แล้วเราเรา
อ่ะระหว่างพี่ก้องกับเต้าหยองอันไหนละมุนกว่ากันเวลาร่วมงาน
เออ
เราฟินกว่ากัน
มี ผมต้องตอบด้วยเหรอฮะ
เออ
เราต้องเลือกหนึ่งคนอ่ะ
ต้องต้องถามว่าระหว่างพี่ก้องกับน้องหยองใครสากใครเนียนมากกว่ากัน
ใครเลยนะ
ผมก็ต้องผมต้องตอบว่า
ใครอะไรนะ
พี่ก้องนี่โคตรสากเลยฮะ
ทำไมอ่ะ
เออมันมันคนละอย่างกับน้องหยองมากเอาเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับแต่พี่ก้องเป็นคนที่ผมอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุข
เออ
น้องหยองก็เป็นอีกรูปแบบของเด็กที่เราอยู่ด้วยแล้วแบบได้ได้
เออ
เอ็นดูเอ็น
สอนได้บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วมีคนตั้งชื่อจิ้นจิ้นแปลกๆให้กับเราไหม
มีแบบชื่อด้อมมา
ด้อมเราอ่ะด้อมอ่ะ
ยังยังยังไม่มีครับ
ชื่อด้อม
เออ
ยังไม่มีครับ
เออ
ยัง
อืม
รู้สึกไงบ้างที่คนแบบเหมือนเหมือนจิ้นคู่เราไปเรื่อยๆเบิ้ลก้องก้องเบิ้ลเลย
ไม่มีด้อม ก็ดีดีใจนะจริงๆแล้วการที่มีเบิ้ลก้องด้อมจริงๆมันไม่ได้ไม่ไม่ใช่การแบบอยากอยากจะมีด้อมที่ที่ใหญ่เหมือนแฟนคลับคนอื่นๆหรอกจริงๆเราอยากจะแบบใช้ชื่อเบิ้ลก้องเนี่ยทำผลงานให้มันแบบให้คนมีรอยยิ้มในช่วงนี้เพราะว่าผมกับพี่ก้องจะคนคนละ character เบิ้ลจะเป็นคนแบบ ชอบหยอกชอบกวน แต่พี่ก้องจะเป็นคนอ่าทางทางทางแบบด่าแฟนคลับตลก
อ่า
feel แบบเหมือนน้าค่อมในสมัยที่เป็นหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับพอไปคอนเสิร์ตด้วยกันก็จะแบบผมจะเป็นฝ่ายพระเอกพี่ก้องจะเป็นฝ่ายด่าผมจะเป็นฝ่ายปกป้องแฟนคลับแล้วเออก็เลยหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ย
hardcore hardcore อ่า
อืมอืม
เหมือนจับคู่กันถูกคนแบบเคมีตรงกัน
เคมีตรงกันครับกับพี่ก้องครับ
จริงๆอยากจะมีออกเพลงร่วมกันเลยมั้ย
มีเออ
มีครับตอนนี้ก็มีการเขียนไปแล้วครับ
อืม
เป็นดูโอ
เปิดวันไหนครับยังไงที่แบบมี plan หรือว่าปีหน้าเลยปะ
จริงๆน่าจะภายในปีนี้ครับแต่ว่าเพลงยังไม่เสร็จ
สไตล์ไหนคะโจโจหรือยังไงซึ้งซึ้งหวานหวาน
น่าจะเป็นเพลงเร็วครับ
ตีกัน
อ๋อ
เร็ว
แล้วก็ต้องไปตีกันเหมือนกันไหมครับ
อ๋อไม่ตีครับอันนี้น่า
เอ็ม วี คือเอ็ม วีคือ
ตีในเอ็ม
จะรักกัน
วีไงอยู่คนละฝั่งอยู่คนละฝั่ง
ตีกัน
ก็น่าจะแบบให้ให้พี่ก้องแล้วก็เมียของพี่ก้องมาเล่น เอ็ม วี ด้วย
เงียบไปเลย
แล้วเราก็ต้องเรียก
รักสามเศร้ารักสามเศร้า
แฟนเราต่างชาติมาด้วย
อะไรนะอ๋อไม่เป็นไรครับให้เขาอยู่นู่นแหละ
เออแล้วแฟนเราว่าไงบ้างอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นแอร์โฮสเตสครับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
เขามีถามมะเขามีถามกันเรื่อง
ครับ
ถามกับกล้องไหม
ราวกับ ที่เราใกล้ชิดกับผู้ชายอย่างเงี้ย
ถามกับพี่ก้องเหรอ อ๋อไม่ไม่แฟนกับผมผมกับแฟนก็สนิทกับครอบครัวของพี่ก้องปกติไม่ได้มีการถาม
ไม่ได้เจอกันเลย
ก็ไม่ค่อยได้เจอครับปีหนึ่งสองสามครั้งอะไรเงี้ย
เอ็นดู
อันนี้นานแค่ไหนแล้วคะรอบนี้
เพิ่งเจอล่าสุดเดือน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 ที่แล้วครับ
นี่เหมือนเราไปบินไปหา
ยืนยันว่ารักทางไกลยัง
เขาเขาบินมาเที่ยวก่อนที่จะไปทำงาน
รักทางไกลก็คือยังราบรื่นไม่มีปัญหา
ปกติครับราบรื่นปกติ
เป็นไงคะรักทางรักทางไกลเป็นยังไงเหงาไหม
มันก็มีเงาเงาบ้างครับแต่ก็ต้องทำใจเพราะเราเลือกแล้วครับ
แล้วเขาเป็นแอร์อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาให้ในการสนทนาหรือวิดีโอคอลอะไรอย่างนี้เลยดิ
ก็มีครับแต่ว่าเวลาอาจจะต่างกันมากตรงที่ว่าเอ่อเขาห่างจากเราประมาณหกชั่วโมง
อืม
ก็จะอาจจะมีการคุยกันดึกเที่ยงคืนบ้างตีหนึ่งบ้างอะไร
มันต้องใช้ความเชื่อใจกันขนาดไหนอ่ะเพราะเราอาจปฏิเสธไม่ได้เราเป็นนักร้องอะนะมันก็
ระยะทาง
ครับ
ต้องน่าจะมีผู้หญิงเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องมีมีความเชื่อใจมากพอสมควรครับเพราะเราก็เป็นคนขี้เล่นแล้วก็แบบถึงเนื้อถึงตัวอย่างที่พี่พูดนะ
เออ
ทำไมงั้นเราทำให้เขาเชื่อใจยังไง
<chuckles> ก็ต้องบอกเขาว่าเวลาไปไหนต้องถ่ายรูปให้ดู
รายงาน
อ๋อเหรอ
<chuckles>
รายงานขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็มีการชี้แจงกันตามภาษาแบบอ่าทั่วไปนี่แหละครับ
เขาเคยมีงอนกันเรื่องนี้ไหมคะเขาเคยมีงอนเราเรื่องนี้ไหมเรื่อง
อันนี้ก็คือไม่เป็นเสือแล้ว
ยังไม่มีครับไม่มี
อันนี้ก็ไม่เป็นเสือแล้วคือเป็นแมว
ก็เป็นเป็นเป็นแมวตัวใหญ่
<laughs> อ่าถามถึงเรื่องน้ำท่วมหน่อยตอนนี้แบบเหมือนพายุมันมันเข้ามาบ้านเรามีจะมีอะไร
ที่อำนาจเจริญตอนนี้น่าจะมีท่วมที่ในในตัวเมืองนิดๆหน่อยๆครับยังยังไม่ได้หนักมากครับ
จริงๆมีญาติญาติอยู่ทางนู้นอยู่ไหมคะหรือว่า
ผมอยู่อำนาจเจริญเลยครับบ้านเกิดอยู่ที่นู่นเลย
คือญาติญาติเราก็ยังอยู่ที่นู่นพ่อแม่
ใช่ครับพ่อแม่ญาติพี่น้องตายายก็อยู่ที่นู่น
เตรียมรับมือยังไงบ้าง
น่าจะมีผู้ใหญ่ทางอำนาจเจริญก็จะมีการมีกลุ่มที่รวมตัวกันเพื่อแบบ support ทั้งทั้งน้ำช่วงน้ำท่วมแล้วก็ช่วงหลังน้ำท่วมอยู่แล้วครับแต่เราก็จะมีโอกาสช่วยเหลือในช่วงที่แบบออกคอนเสิร์ตก็จะมีการรวบรวมเงินต่างๆไว้ทำบุญกับจังหวัดอยู่แล้วนานๆอำนาจเจริญไม่ค่อยนะครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้านานๆทีมาก็ก็หนัก
ท่วมบ่อยไหมแถวบ้านเรา
มีคุยอัปเดตกับแม่ไหมคะว่ามันเออ
มาหรือยัง
น้ำใกล้มาถึงไหนยังไง
ก็มีถาม ถามครับ แต่ว่าเขาบอกว่าฝนตกหนักปกติ แต่ยังไม่มีลมหรือพายุที่น้ำท่วมหนัก
อย่างเวลามันมาท่วมอย่างเงี้ยเรามีวิธีการยังไงบ้างที่ผ่านมา
รับมือ
ถ้า ถ้าท่วมหนักก็ ก็ตั้งรับไม่ทันนะครับ มันก็มี มีช่วง น่าจะเป็นปี ห้าหนึ่ง ห้า หกหนึ่ง หกสอง ครับ ที่หนักสุดในอำนาจ อำนาจเจริญ ก็ต้องแบบอพยพ อ่า ทาง ทางชาวบ้านให้ไปอยู่ในที่ที่มันสูง สูงขึ้น
ศูนย์พักพิง
อย่างบ้านเรา
ใช่ครับ ของผมยังไม่ ไม่ถึงครับ ผมอยู่อำเภอปทุมราช ยัง ยังท่วมไม่ถึง ครับ จะมีอยู่ในตัวเมืองอำนาจเจริญ แล้วก็ใน ในนอก นอก นอก นอกเมืองที่ห่างประมาณสัก หกสิบ โล อะไรเงี้ย
ค่ะขอบคุณค่
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ะ
แต่ไม่